ดูด่วนทีมชาติไทยเจอผลกระทบใหญ่หลังเสมอลาว ด้านชนาธิปปลุกนักเตะไทย รีบพัฒนาตัวเองด่วน ด้านเควินกลับมาลงได้แล้วโคตรไว ตอนนี้อยู่ที่ใจล้วนๆ ส่วนอินโดขาขึ้นแรงกิ้งฟีฟ่าพุ่ง เอาจริงบอลโลกอยู่ไม่ไกลแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ แต่ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อน รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้ง ด้วย 4 พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัย พร้อมด้วยดาราแถวหน้า ระดับประเทศ แอนทองประสมแอปแท็กซออน แล้วก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธ ตัวแทน 3 ประกันไฮไลท์ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทางนะครับ ตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัย ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ คลิปนี้ตามควันหลงกันต่อเรื่องราวของประเด็นบอลไทยตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลายกระแสให้พูดถึงมากๆนะครับ เริ่มกันที่เป็นควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับ โชว์ผลงานได้ไม่ดีในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนะครับ เสมอ 2 เกมเลยนะครับ เสมอเลบานอน เสมอสปปลาว นอกจากจะถูกวิจารณ์จากแฟนบอลเรื่องของวิธีการเล่นโดยเฉพาะเกมเจอกับสปปลาวเนี่ยโดนหนักมากนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยตอนนี้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งของทีมชาติไทยลดลงนะครับ ลดไป 3.51 คะแนน เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็ทีมชาติไทยนะครับ อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งร่วงมา 1 อันดับนะครับ จากอันดับ 96 หล่นมาอันดับที่ 97 ของโลก ถือว่ายังร่วงไม่เยอะนะครับ แค่ 1 อันดับ ตอนแรกคาดว่าน่าจะตกไปถึงอันดับที่ 99 ของโลก ก็ยังโชคดีแล้วกันที่ทีมในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ฟอร์มไม่ได้ดีเท่าไหร่เหมือนกัน อยู่อันดับที่ 97 ของโลกตกลงมา ก็หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนนะครับฟีฟ่าเดย์อย่างที่บอกว่ามันมีคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งเป็นเดิมพัน ถ้าเกิดเราอยากจะขึ้นไปอยู่อันดับเอเชียดีกว่านี้ อันดับโลกดีกว่านี้ก็ต้องมาเน้นกับผลการแข่งขันประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเกมเจอกับสปปลาวนี่โอ้โหหนักจริงๆนะ คือถ้าพูดถึงเกมนี้ มันก็ต้องยอมรับว่ายังเซ็งไม่หายจริงๆนะ แต่ก็ต้อง move on เดินหน้าต่อนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สร้างเอฟเฟกต์หนักนะ โดยเฉพาะตอนนี้ความศรัทธาของ นักฟุตบอลไทยเนี่ยลดลงไปจากแฟนบอลจริงๆนะ คือหลังจบเกมนอกจากเหตุการณ์ดราม่ารุ่งรัฐแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแฟนบอลไทยก็ กำลังตั้งคำถามถึงมาตรฐานของนักเตะไทย ทำไมได้รับโอกาสในนามทีมชาติแต่ความกระตือรือร้นมันหายไปไหน ตอนนี้ ความเชื่อใจนักบอลไทยลดลงไปเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมนี่คือเอฟเฟกต์หลังจากนี้คุณไปดูคอมเมนต์ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักฟุตบอลไทยต้องทำก็คือต้อง เร่งพัฒนาตัวเองแล้วก็เอาความเชื่อใจของแฟนบอลชาวไทยกลับมาให้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะตอนนี้เนี่ยงานของนักบอลไทยจะยากมากขึ้น เพราะโควต้า ในไทยลีกก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงปีหน้า ใช่ไหมล่ะ นักเตะต่างชาติลงทะเบียนได้7ลงได้5อาเซียนลงทะเบียนได้ไม่จำกัด แล้วก็ลงสนามได้2คน ซึ่งแน่นอนครับคนที่ได้รับผลกระทบคือนักฟุตบอลไทยแต่ มันก็จะต้องทำให้นักบอลไทยกระตือรือร้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าคุณยังชิลหรืออะไรต่างๆเหมือนเดิมเนี่ย โอกาสที่คุณจะไม่ได้อยู่ในไทยลีกเนี่ยมันก็มีสูงเพราะหลังจากนี้ มันจะคัดให้เหลือแต่นักบอลไทยที่สู้และอยากจะพัฒนาตัวเอง เรื่องนี้ล่าสุดเป็นพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับที่ล่าสุดพา BG เอาชนะการท่าเรือในฟุตบอล FA ครับพี่เจชนาธิปเนี่ยก็ยังคงเป็นนักฟุตบอลไทยที่คุณภาพสูงถึงแม้จะอายุมากขึ้นแต่เขาก็ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้ทั้งในนามสโมสรกับ BG และก็ทีมชาติไทย ล่าสุดพี่เจชนาธิปเนี่ยก็เปิดใจถึงเรื่องของการที่ไทยลีกเพิ่มโควต้า พี่เจก็บอกว่ามันมีทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งที่ข้อดีฝั่งที่ข้อเสียแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาบอกเลยว่า นักฟุตบอลไทยณตอนนี้ต้องทำงานให้หนักมากขึ้น ต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ต้องสู้ให้มากขึ้น เพราะนักบอลไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญต่อวงการบอลไทย คุณต้องดีขึ้นกว่าเดิมเพราะนักฟุตบอลไทยไม่ได้เล่นให้แค่สโมสรแต่ต้องเล่นให้กับทีมชาติไทยด้วยพี่เจก็จะพูดประมาณว่าเฮ้ยพวกคุณต้องสู้ต้องพัฒนา นี่คือสิ่งที่พี่เจฝากถึงนักเตะไทย ในช่วงนี้นะครับ ออกมาปลุกใจนะอย่างที่บอกว่าพี่เจเข้าใจแหละว่าแต่ละคนเนี่ยเจออะไรมาเยอะโดยเฉพาะพวกบรรดานักเตะที่ติดทีมชาติไทยและฟอร์มไม่ดีเนี่ยเขาก็อยากให้เอาเก็บ คำวิจารณ์เนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตัวเอง เพื่อจะให้นักบอลไทยยังคงมีพื้นที่อยู่ในไทยลีกรวมไปถึงพวกคุณแหละเป็นสิ่งคนสำคัญที่จะช่วยทีมชาติไทยให้ฟอร์มดีและพัฒนาได้ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่เจชนาธิปพยายามจะสื่อหลังจบเกมที่ท่าเรือ แพ้ BG นะครับในฟุตบอล FA ครับ คนก็เห็นด้วยกับพี่เจเยอะเพราะอย่างที่บอกว่า บอลไทยต้องสู้นักเตะไทยต้องสู้มากขึ้นกว่าเดิมเหมือนที่พี่เจพี่อุ้มเขาทำเขาไปสู้ต่างประเทศกลับมาเขาก็ยังสู้อยู่เหมือนเดิมในการเล่นฟุตบอลไทยลีกครับไม่มีนัดไหนที่พวกเขาชิลเลยคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะพี่เจทุกวันนี้ยังคงวิ่งสู้ยังคงวิ่งไล่เช่นเดียวกับพี่อุ้มยังคงมาตรฐานดีรวมไปถึงนักเตะหลายๆคนนะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ดีที่นักเตะไทยควรเอาเป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยแหละถ้าทำแบบนี้ได้คุณเป็นมืออาชีพแบบชนาธิปคุณมุ่งมั่นแบบธีราทรคุณยังคงมีคุณภาพที่ดีแบบธีรศิลป์ ยังไงคุณก็อยู่รอดในฟุตบอลไทยลีก แต่ที่ผ่านมาเนี่ย แน่นอนบางคนอาจจะชิลบางคนอาจจะแบบไม่ได้มีความกระหายมากขึ้น แต่หลังจากเนี้ยไม่ได้แล้วคุณต้องพยายามกันมากขึ้นยิ่งท่านนักฟุตบอลไทยพยายามกันมากขึ้นอยากจะเร่งพัฒนาตัวเองมากขึ้นสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ส่งผลดีต่อสโมสรแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ นี่เป็นแง่คิดของพี่เจชนาธิปนะครับจากนั้นเนี่ยขยับไปพูดถึงผมนั่งดูเกมที่ BG เอาชนะท่าเรือนะเป็นเกมที่มันเกมนี้ผมไป reaction ที่ BG ด้วย หนึ่งคนที่ผมเซอร์ไพรส์ กลับมาลงสนามได้แล้วคือเควินดีรมรัมเมื่อวานนี้ก็เจอดราม่าไปเยอะ เควินถอนจากทีมชาติเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บแพทย์สั่งให้พักประมาณ 1-2 สัปดาห์ใช่ไหม แต่เควินพักไปประมาณหนึ่งกลับมาเล่นทีมกลับมาเล่นกับท่าเรือได้และเล่นดีด้วย เปิดบอลโคตรดีเล่นเหมือนไม่มีอาการบาดเจ็บครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่าเรือ กลับมาสู้ BG ได้ดีสำหรับเควินดีรมรัมนะผมว่าเรื่องของเควินกับทีมชาติเนี่ยนะ สิ่งสำคัญอ่ะผมต้องพูดถึงอาการบาดเจ็บของเควินก็ก่อนเควินอ่ะ อาการบาดเจ็บเขาเรื้อรังแบบนี้อยู่แล้วครับคุณผู้ชม นี่คือเรื่องปกติของเควินและ อาการบาดเจ็บมันอยู่กับเขาไปตลอดแน่นอนเขา ไม่สามารถจะหายมา 100% เหมือนสมัยวัยรุ่นได้แหละเขาก็จะเจ็บแบบนี้แหละแต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เล่นกับสโมสรได้แต่อาจจะเล่นไม่ครบ90นาทีอาจจะเล่นได้ 60-70 นาทีนี่คือสิ่งที่ เควินเป็นครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้จะเรียกเควินมารับใช้ทีมชาติไทยหรือเปล่า สำหรับผมนะ มันต้องไปถามเควินดีลมลำอ่ะว่า ใจอ่ะพร้อมอยากมาเล่นให้ทีมชาติไทยแค่ไหน พร้อมจะช่วยทีมชาติไทยมากน้อยแค่ไหน ผมว่าถ้าอิชิอิ อยากใช้งานเควินดีลมลำ ต้องเรียกเควินมาเปิดใจ เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของอะไรเนี่ยสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเควินแล้วเพราะเควินเขาเจ็บมาประจำคราวนี้จะเล่นไม่เล่นเนี่ยอยู่ที่ตัวเควินอยู่ที่ใจเควินเลยว่าเขาพร้อมให้กับทีมชาติไทยหรือเปล่าผมว่าต้องเรียกมาคุยอ่ะคือถ้าอิชิอิอยากได้เควินเรียกเอ้ย เปิดอกเลยว่าคุณอยากเล่นในทีมชาติไทยไหมคุณพร้อมไหม ถ้าเควินพร้อม ผมว่าเชื่อว่าร่างอาการบาดเจ็บเนี่ยเรื่องเล็กน้อยเล่นได้อยู่แล้ว เพราะมันยังไงมันก็เจ็บอยู่ดี แต่ถ้าเควินบอกโหไม่พร้อมแบบเขาต้องการโฟกัสกับสโมสร แล้วก็ต้องการรักษาสภาพร่างกาย หลังจากนี้ก็ไม่ต้องเรียกจะได้ไม่เกิดดราม่าก็ไปหาคนอื่นที่เขามีใจ ที่เขาพร้อมเล่น แค่นั้นแหละครับคุณผู้ชมเรื่องของเควินดีลมลำมันจะได้ไม่เป็นประเด็นดราม่าและมันจะได้เปิดโอกาสให้เวทีคนอื่น ถ้าเขา ใจไม่ได้ไม่มีใจก็ไม่ต้องเรียกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดคุยกันแล้วมีใจเรียกมาแล้วเล่นดีเนี่ยเดี๋ยวชื่อเสียงของเควินก็จะกลับมาในแง่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องของเควินก็ประมาณนี้ถ้าเขามีใจ ยังไงเขาก็เล่นได้ เจ็บอีกเรื่อง เขาเล่นได้อยู่แล้วแต่ไม่มีใจ ถ้าเขาไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องเรียกมาแล้วให้เควินกับทีมชาติไทย เป็นเส้นขนานกันพอครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าถามว่าเสียดายไหมเสียดายกับฝีเท้าเพราะเป็นแบ็คที่ดีเขาเป็นแบ็คลูกครึ่งไงการเปิดบอลต่างๆได้ลุ้นหมดแต่ในเมื่อถ้าเขาไม่ได้อยากเล่นทีมชาติไทย มันจะทำไงได้ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของอินโดนีเซียกันหน่อย อินโดนีเซียเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับการชนะซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันปลุกสถานการณ์ให้พวกเขากลับมามีลุ้นไปบอลโลกรอบสุดท้ายแบบเต็มๆครับคุณผู้ชม ตอนนี้มี6คะแนนอยู่อันดับ3ของกลุ่ม C นะครับ อยู่ใน โซนเพย์ออฟ และมีคะแนนตามหลังโซนที่ได้ไปบอลโลกแบบอัตโนมัติอย่างอันดับ2อย่างทีมชาติออสเตรเลียเพียงแค่1คะแนนนะครับและนัดต่อไปอินโดนีเซียครับคุณผู้ชมชี้วัดเลยครับ จะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียด้วยการไปเยือน ถ้าแบ่งแต้มมาได้เนี่ยลุ้นยาวๆเพราะว่า2นัดหลังจากเจอออสเตรเลียเนี่ยพวกเขาจะได้เล่นในบ้านทั้ง2นัดด้วยการเจอกับทีมชาติจีนแล้วก็บาเลนครับคุณผู้ชมก่อนจะปิดท้ายด้วยการไปเยือนญี่ปุ่นโอ้โห เปิดกว้างเลยครับอินโดนีเซียตอนนี้การที่ชนะซาอุดิอาระเบียได้เนี่ยโหทำให้อินโดนีเซียนะครับคะแนน FIFA Ranking เนี่ยบวกขึ้นมาเยอะนะครับ บวกขึ้นมาถึง 16.23 คะแนนนะครับทำให้ตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ยขยับอันดับ FIFA Ranking จาก 130 ของโลกขึ้นมาที่ 125 แล้วนะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าสภาพจิตใจชินแตยังสภาพจิตใจนักเตะอินโดนีเซียกำลังฮึกเหิมนะครับคือบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ย เขาลุ้นมันแหละเพราะเท่าที่ดูเนี่ยผมเป็นคนตามดูอินโดนีเซียบ่อยแล้วก็มีโอกาสพากย์ด้วย ถ้าปล่อยให้บรรดานักเตะลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรแบบนี้เวอร์ดอง ลาเฟลสตรา โอรัตมัตกูล ได้เล่นร่วมกันบ่อยๆ อิสเซต มาร์ตินเพส อะไรพวกเนี้ย ถ้าเล่นร่วมกันบ่อยๆ อินโดมันจะเข้าใจวิธีการและทีมเวิร์กมากขึ้น เพราะถ้าเกิดไปนับความสามารถตัวผู้เล่นของ อินโดนีเซียที่เขาไปเอามาเนี่ย คือพวกนี้มันเล่นอยู่ในลีกยุโรปแล้วเล่นตัวจริงได้เล่นทีมดังๆในลีกนั้นด้วย เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่กลัวเอเชียอยู่แล้วครับคุณผู้ชม แต่ที่อินโดมัน ไม่ค่อยไปสุดทางเนี่ย เพราะว่าทีมเวิร์กยังไม่ได้ แต่หลังจากนี้ น่ากลัวมากนะครับสำหรับอินโดนีเซีย ลุ้นยาวๆเลยสำหรับฟุตบอลโลก ตอนนี้พังงาดและแฟนบอลอินโดเอ่ยตัวประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดรวมไปถึงนักเตะใจกำลังมา เพราะฉะนั้นนะครับโอ้อินโดพังงาดจริงๆ เป้าหมายในการไปบอลโลกเนี่ยอยู่ไม่ไกลเพราะล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของอาเซียนครับคุณผู้ชม กลายเป็นทีมแรกจากอาเซียนที่สามารถเก็บได้ถึง6คะแนนมากที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ3ครับคุณผู้ชม เหลืออีกสถิติหนึ่งคือการไปบอลโลกถ้าไปได้ก็จะทำลายสถิติ เป็นอาเซียนไปบอลโลก ทีมแรกครับคุณผู้ชมโอ้โห รอดูแล้วกันนะว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นวันนั้นนะบอกเลยว่าโอ้โห โลกสะเทือนครับโลกไม่สงบสุขแน่นอนอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการเข้ามารับชมกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามากันได้รวมไปถึงนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์มรวมไปถึงนะครับการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย4พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัย พร้อมดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับคุณแอนทองประสมคุณแอปทักษอรแล้วก็พิธีกรมากความสามารถอย่างคุณป๊อปวราวุธนะครับตัวแทน3ประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันเดินทางนะครับตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ